สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามในวันที่ สิบแปดเนาะค่ะ เป็นวันพุธที่สิบแปด จะมาวางแนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่ง เนาะ เพราะว่าของเจ๊ตาพารวยวันที่สิบหกที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้อง ผ่านมาได้สองวันเป็นจังใดมีผู้ใดใดผู้ใดหมานนำเพิ่นบ่ สามตัว แตกตรงๆ เจ๊ตาพารวยคนสวยในตำบล เข้าไปสามเก้าสองตรงๆตัวเน้นตัวจอด้วยเด้อค่ะ แล้วก็เก้าสองตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ บนวิ่งเก้าเม็ดเดียวปาดปีโทมาโพดมาโพดให้ละสาวสวยในตำบล เจ้าคือกล้าหาญชาญชัยแท้เกตาคนสวย เพื่อนรัก เจ้าคือลำหน้าลำตามาดามแท้ บ่ลำแต่ความสวยความงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลำหน้าลำตาแม้กระทั่งตัวเลขแนวทางเบิ่งดูเข้าสามตัวตรงๆสองตัวบน วิ่งตัวเดียว แคนแคนแน่นแน่นเน่นเน่นเป็นจังใดมือนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองถ้ายังบ่ได้ติดตามชมมือนี้ห้ามพลาดห้ามละสายตารัฐบาลไทยเอาไว้เป็นแนวทางก่อนเพราะว่ายังเหลืออีกหลายวัน ลงให้ก่อนลงต่องวดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ายังอีกหลายมือมือนี้วันที่สิบแปด งวดก่อนนี่ให้ให้บนออกล่างเด้ สองศูนย์ตรงๆ ให้บนแต่ออกล่างรัฐบาลไทยออกสามห้าสองบนล่างออกสองศูนย์เข้าล่างให้บนเข้าล่างแต่งวดนี้บนคือบน เป็นจังใด มีผู้ใดสยิวสยองน้ำเพิ่นบ่คันยังว่าท่านสยิวสยองมื้อนี้มาไปสยิวสยองพร้อมๆกัน ไปสยิวสยองพร้อมๆกัน มาจับตามองพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิลงให้หลายเซียนอยู่เด้อค่ะเด้อ จะลงให้หลายเซียนอยู่ที่เพิ่นให้มาแล้วเนาะอย่างของลุงทรงนี่ก็เข้าไปโค้งสุดท้ายของลุงทรง เข้าโค้งสุดท้ายเราเออรัฐบาลไทยออกศูนย์หกเข้าตัวกลับ บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอดแต่ให้มาโค้งสุดท้าย อ่าให้ต่องวดมาบ่เข้าเนาะ นี่คือต่องวดไม่ผ่านแต่มาผ่านโค้งสุดท้ายของลุงทรงเข้ามาจากงวดแล้ว สิลงอันให้ในช็อตเดียวกันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเพิ่นให้มาก่อนแล้วสิลงให้ก่อนงวดก่อนของลุงทรงของลุงทรงเข้าสองงวดติดพ่อแม่พี่น้องให้ศูนย์สองตัวเน้นตัวเจาะออกสองศูนย์แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะรัฐบาลไทย มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วลงให้เลยค่ะต่องวดให้ไปเลย ของลุงส่ง ของลุงส่งก็ลงต่องวดแต่ว่าบ่เข้าสูตรต่องวดแล้วก็สามงวดติดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ของลุงทรงสามงวดติด ของเจตาคนสวยพารวย แตกสามตัวอ่ะเมื่อนี้มาเบิ่งกันว่า ของไผสิไปของไผสิอยู่รัฐบาลไทย แล้วก็มีไผเขาเนี่ยของปูศูนย์เจ็ดกับเขาเนาะอ่ะเงาๆไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง สิมาร่วมให้เลยว่าผู้ใดให้มาแล้วลงให้ก่อนเลยเนาะค่ะเนาะรัฐบาลไทยเอาไว้ฝันเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้ไปเปรียบเทียบกับเลขตัวเองทุกคนมีเลขในใจอยู่แล้วมาดามรู้เนาะ ว่า ส่วนสิฮอดมือนั้นฝันไว้พ่อแม่พี่น้องฝันมือนั้นฝันมือนี้เขียนไว้จดไว้ยาวปานหางเวา แล้วเอามาใส่กับพวกเซียนๆเนาะ ของไผเพิ่นเดินดีเฮาเอามา เอามาใส่กันจับใส่กันว่าของเพิ่นของเฮาไผสิเข้าไผสิปังเอาอยากให้ได้สู่คู่สู่คนคันผู้ใดได้ของเจตาพารวยคอมเมนต์มาในเด้อ ดีใจนำเนาะกับผู้ที่ได้แต่ถ้ายังไม่ได้ตามต่อตามติดหามละสายตา เผลอปุ๊บเข้าปั๊บแตกสามตัวอีกไม่รู้เนาะ เจตาพารวยให้มาวันนี้รูด รูดว่าสันได้บาทนี่บอกตะเลียงเล่าไร รัฐบาลไทยวิ่งแปดเม็ดเดียวบน สองตัวสามหางพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ให้มาเชียร์สามหางงวดก่อนให้สี่หาง สองตัวสามหางแปดหนึ่งแปดสอง สามเออแปดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม สามตัวสามหางสองแปดหนึ่งสองแปด สาม แปดแปดสองสองตัวเน้น อ่ะสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่แปดหนึ่ง แปดสองเด้อค่ะสามตัวเน้นสองหางสองแปดหนึ่งแล้วก็แปดแปดสองเด้อค่ะบนเด้อค่ะเด้อบน เอาล่างบัดนี้พ่อแม่พี่น้องล่างเตรียมตัวเขียนล่างวิ่งสองเม็ดเดียวสองตัวสามหาง สองหนึ่งสองสองแล้วก็สองสามเน้นไปที่สองหนึ่งแล้วก็สองสองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเจตาพารวยคนสวยในตำบลแล้วไปต่อเป็นของใคร ตามขอบคุญขอบคุณเจตาพารวยคนสวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ เป็นของลุงทรงเนาะค่ะเนาะอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับลุงทรงตามต่อตามติด เวลาสายตาเตรียมตัวแคปหน้าจอ ลุงทรงให้มาวันนี้รัฐบาลไทยวิ่ง บนล่างสามกับหกสองตัวหกหาง ศูนย์สาม สามหนึ่งสามห้า หกหนึ่งหกสี่ หกเจ็ดสามตัวสามหาง หก สี่หกหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง หกศูนย์สาม สองตัวเน้นไปสี่หางเน้นไปที่ศูนย์สาม สามหนึ่ง หกหนึ่ง สี่หก หกสี่เนาะค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องไปกลับนั่นแหละเนาะ บ่หลายหางจนเกินไปอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่ง แล้วไปต่อเป็นของ ของปูศูนย์เจ็ดนะคะเนาะปูซ้ายตัด แต่ว่างวดที่ผ่านมาตัวตัดบ่เข้าไว้เข้าตัวบ่ตัดเป๊ะเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไปที่ศูนย์หกหกศูนย์เข้าตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านว่าปังผู้ใดเป็นแฟนคลับปูศูนย์เจ็ดตามต่อตามติด ปูศูนย์เจ็ดให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะลงให้ก่อนนะคะของปูนี่เดินดีได้สามงวดติดผ่านมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรู้กันดีปูซ้ายตัดปูศูนย์เจ็ดตัดตัวไหนออกตัวนั้นสามงวดติด ปูให้มางวดนี้วิ่งบนล่างหนึ่งกับสองสองตัวเก้าหางแต่ตัดทิ้งไปแล้วสามหาง กสิเหลืออยู่หกหางเน้นให้จู่ๆก็แค่สองหางพ่อแม่พี่น้องคะ สองตัวเก้าหางก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เน้นไปที่หนึ่งรูดที่หนึ่งเน้นไปที่หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วตัวบนเน้นเพิ่นก็สิมีห้าศูนย์ ห้าสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเด้อค่ะเด้อที่เอาเนาะที่ไม่เอาตัดทิ้งไปก็จะมีห้าหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ค่ะเพิ่นตัดทิ้งเนาะอ่ะ เป็นจังได๋นำท่านบ่พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็น เอ่อฟังมาดาม ไอ้สัมมนาตัวเลขแล้วเข้าใจจักหน่อยบ่ ของปู่ ทั้งตัดถิ่มทั้งเอาทั้งบ่เอา <laughs> ทั้งตัดทั้งถิ่มทั้งเอาทั้งบ่เอามาดามตามบ่ทันดอกจำบ่ได้ซ้ำว่าติ จำบ่ได้กลับเข้าไปเบิ่งใหม่อีกรอบพ่อแม่พี่น้องผ่านแล้วเด้ผ่านแล้วผ่านเลยเด้นี่ไปต่อบาดนี่ขอบบุญขอบคุณปูศูนย์เจ็ดหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะของเซียนชนะบาท ของเซียนชนะไปตัววิ่งตัวรูดสามมาหลักร้อยจับคู่ให้ไม่ถูกวันนี้วันใหม่ไปใหม่เซียนชนะให้มารัฐบาลไทยวิ่งบนล่างสี่กับห้า สองตัวสี่หาง สี่หกสี่เก้าห้าหกห้าเก้าสามตัวหนึ่งหาง หนึ่งห้าสี่ แคปหน้าจอเน้นทุกหางค่ะเน้นทุกหาง อ่ะของคนในสายวิ่งสายรูดหามผาดของเซียนชนะ ของว่าของเพิ่นเดินดีอยู่เนาะอากราบขอบคุณขอบคุณเซียนชนะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ อ่าดาดาพารวยดาดาพารวยกะกราบขอโทษขออภัยโบพานเนาะค่ะเนาะ ของดาดาพารวยรัฐบาลไทยไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ อันนี้วันใหม่ไปใหม่ เพิ่นให้มาก่อนลงให้ก่อนพ่อแม่พี่น้องมีจักคนก็ลงไปเท่านั้นแล้วเนาะแล้วก็รอติดตามต่อว่าผู้ใดเพิ่นสิให้มาอีกเพราะว่ารัฐบาลไทยยังอีกก้าวไกลอยู่ ยังเหลืออีกนานอ่ะไผสิไปกับน้องดาดาพารวย ดาดาพารวยให้มารัฐบาลไทย วิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งสองตัว สองหาง ศูนย์หนึ่งสี่ห้า ไปกลับน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ สามตัวสองหางเก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้า อย่าลืมไปกับแคปหน้าจอเน้นทุกหางค่ะเน้นทุกหางอากาศขอบบุญขอบคุณน้องดาดาพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณ หลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้พิจารณา ไกลๆเดี๋ยวสิมาสรุปให้อีกเที่ยนึงพ่อแม่พี่น้องค่ะรัฐบาลไทยเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ